สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กสมัยใหม่แบบหัดออกมากล้าแสดงออก แล้วก็กล้าทำอะไรในสิ่งต่างๆ มากขึ้นครับ
เรามีไฟในการขายของมากขึ้นแบบได้แบบทำคลิปเพิ่มมากขึ้นหาสินค้าหลายๆตัวมาขายเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นแล้วก็บรรยากาศดีมากเลย พี่ๆให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็มีเออบุคลากรค่ะ ให้ความรู้แน่นมากเลย
รู้สึกประทับใจมากค่ะที่ได้เข้ามาได้มีความรู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ แล้วก็รู้สึกว่าได้จุดประกายในตัวของตัวเองเนาะ
ขอบคุณ J&T นะครับที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ครับก็โอกาสหน้าถ้ามีอีกก็อยากจะมาร่วมอีกครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ J&T นะคะที่มีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็คิดว่ารอบหน้าถ้าเกิดว่ามีโครงการนี้อีกก็จะได้มาแน่นอนค่ะ